บินไปนั่น
ปีนี้ช่างแห้งแล้งซะเหลือเกินฝนก็ไม่ตกมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ร้อนก็ร้อน โอ๊ยร้อน โอ๊ย พี่สาวพี่สาว พี่สาว พี่สาว พี่สาวพี่สาวพี่สาวพี่เป็นไร พี่สาว พี่สาว พี่สาวขึ้นมาบนบ้านก่อน พี่สาวมานอนพักก่อน ไม่รู้จะไปทำทำไมรู้ว่าตัวเองไม่สบายอยู่ ฉันกลัวมันไม่เสร็จ เดี๋ยวฉันเดินไปตามไอ้ม่อนก่อนนะ
อะไรเนี่ยร้อนก็ร้อน สาว สาว อีสาว ไอคิว ขึ้นไปดูมันหน่อยสิ ไอคนนี้นะ
เจ๊มันอยู่เจ๊นอนหลบนี่เฉยเจ๊
โอ๊ย
ไหนไหนมันอยู่ไหน เป็นหนี้ฉันแล้วก็จะจ่ายหลายเดือนแล้วนะเธอ
โอ๊ย
ไอคิวจัดการสิ
อีสาวเหนียวนี่ดีนัก นี่ สาวเหนียวนี่ดีนัก นี่เลย
โอ๊ยอย่าทำฉันเลย โอ๊ยฉันขอร้องอย่าทำฉันเลยฉันยอมแล้ว
ไอ้มันแกไปเราอยู่กลางทุ่งนาหน่อยรีบไปดูแล้ว
แม่ เฮ้ย เจ๊ฟ้าทำอะไรแม่ฉันอ่ะ ไอ้คิวออกไป
เจ๊ฟ้าฉันยังไม่มีฉันขอผัดอีกสัก2 เดือนนะ
งั้นก็ได้ฉันให้เวลาเธออีก2 เดือนถ้ามีปัญญาหาเงินมาใช้หนี้ฉันที่ดินและนาและบ้านหลังนี้จะเป็นของฉันทันทีไอ้คิวกลับ
แม่เจ็บตรงไหนไหมแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก ทำไมพวกคนรวยชอบรังแกพวกคนจนอย่างพวกเราด้วยนะ เจ้าป่าเจ้าเขา องค์พระมหากษัตริย์ผู้มีทศพิธราชธรรม สาธุลูกหลานยากจนลำบาก ไร่นาแห้งแล้ง จงปกปักรักษาดลบันดาลให้ฟ้าฝนดีอยู่ดีกินดีด้วยเถิด กราบพระเจ้าอยู่หัวสิลูก เราไม่ตายแล้วลูก เป็นพระมหากรุณาธิคุณเหลือแท้
ป้าแม่เราไปดูสวนทฤษฎีใหม่ของเรากันเถอะ ป้าแม่เราไปดูสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ของเรากันเถอะ